สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ข้อยสิพาไปจับเป็ดคือเก่าพี่น้องมามาข้อยสิพาไปเบิ่งจับเป็ดเกาหลี มื้อนี้ก็เดินทางคือเก่าล่ะพี่น้อง แต่ว่าแห่งดีอย่างหนึ่งนะคะ มื้อนี้เดินทางบ่ไกลห้าสิบกิโลจ้าพี่น้องบ่ไกลปานใดมื้อนี้นะคะ มาฮอดแล้วก็มาหาของจากของกินคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ฟาร์มพ่อใหญ่เฒ่านะคะบ่มีของกินหลายปานใดนะคะ แต่ว่าเราก็ให้มาม่าขึ้นรถไปแล้วนะคะ อันนี้คือส่วนที่เหลือที่เอาไว้ให้พวกคนรถเพิ่นกินเนาะค่ะก็มีกาแฟมีน้ำส้มนะคะ มีของกินของว่างละจ้าเวลารถเวลารอรถนะคะก็มาหากาแฟกาแฟกินนะคะมีกาแฟเย็นกาแฟร้อน เอามีในกระติกมีหยังแหน่เปิดเบิ่งบ่มีหยังจ่อยพี่น้องเออเพราะว่าปกติถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ เราสิเอาพวกอันนั้นมาใส่ไว้ให้เต็มเลยนะคะ พวกไอไอศกรีมนะคะ พวกน้ำเย็นพวกอิหยังนะคะฟาร์มนี่ปกติ เราสิเอามาใส่ไว้ให้นะคะ <coughs> ขออภัยนะคะมื้อนี้คอแห้ง <coughs> มื้อคืนนี้ตากฝนเอ่อตากหิมะนะคะนี่ล่ะค่ะข้อเสียของงานตากหิมะเอิ่นงานจับเป็ดนะคะก็คือต้องตากฝนตากหิมะ ตากแดดตากคือทุกอย่างนะคะบ่ได้หยุดเด้อพี่น้องถ้า ถ้ามีฝนมีหิมะมีหยังเราก็ต้องเฮ็ดนะคะ หลายคนนะคะ หลายคอมเมนต์เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นก็ว่า เอาคือเป็นตาสบายแท้เป็นตาม่วนแท้งานจับเป็ดสิบอกเลยนะคะว่า เป็นงานที่หนัก และก็นอนบ่เป็นเวลาออกบ่เป็นเวลาไปบ่เป็นเวลานะคะ งานมาตอนใด ไปตอนนั้นเด้พี่น้องเอาเบิ่งกระติกสองรอบสามรอบก็ยังบ่มีหยังอยู่ ไปข้อยสิพาไปส่องเบิ่งเป็ดก่อนพี่น้องซั้นน่ะ มันหาหยังบ่มีแนวกินดอกค่ะ มีหยังเปิดเบิ่งไปส่องเบิ่งเป็ดก่อนนะคะมื้อนี้เป็ดก็มีลักษณะดำจักหน่อยพี่น้อง เออรอรถไปก็ฟิงไฟล่ะพี่น้องบาดนี้ ฟิงไฟรอรถก่อนเพราะว่าสั่วรถสิมามื้อนี้มาตะเว็นพี่น้อง มาตะเว็นค่ะ มาตีสี่นะพี่น้องสตาร์ทหกโมงนะคะ เป็ดมันก็ท่าพี่น้องพร้อมสิเดินทางเด้ค่ะ พร้อมสิเดินทางไปโรงงานแล้วเด้อีแม่เอ้ยมาเอาเด้อว่าซั่นมันว่าเนาะค่ะดำแฮงนะคะ เป็ดฟาร์มนี่ขี้ก็หลายนะคะขี้ตมมื้อนี้เหนียวคักนะคะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังฟาร์มนี่เพิ่นมีแกบพี่น้อง ฟิงไฟต่อไปเฮารอรถพี่น้องเอาถ้ารถก่อนจักหน่อยเฮามันหนาวแฮงมื้อนี้ดังไฟจักหน่อยนะคะ นี่ล่ะค่ะงานจับเป็ดก็ดีหม้องนี้ล่ะรอรถบ่มีผู้ใดมาบังคับเฮาไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะ คือเฮ็ดงานหน้าเดียวพี่น้องมันสบายหม้องนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าค่อนข้างสิลำบากแหน่จักหน่อยนะคะ เพราะว่าเฮ็ดงานกลางคืนกลางเว็นแหน่กลางคืนแหน่แต่ว่าก็สบายนะคะ อิสระบ่มีไผมาฟิงไฟต่อไปนะคะรอรถมื้อนี้ก็ฝากคลิปส่ำนี้จ้าบ๊ายบายอันยองจ้า